สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบเร็วไฟ Channel กับเกม Pet Summon Global กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำทีมนะครับอีกทีมหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมชอบทีมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆพอสมควรเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าทีมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่งอึดแล้วก็ damage สูงพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่เงื่อนไขโปเกมอนที่เราจะต้องหาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวของทีมดินแล้วก็ทีมหินนะฮะเป็นตัวผสมที่สามารถเล่นได้สองทีมด้วยกันนะครับผมสำหรับทีมนี้เลยเนาะ ซึ่งจะมีโปเกมอนต่างๆนะครับที่มีทั้งโปเกมอนที่หาง่ายนะครับผมแล้วก็เป็นโปเกมอนที่จะต้องวิวัฒนาการนะครับผมเป็นร่าง เอส เอส อยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับถ้าหากใครอยากรู้แล้วว่าทีมนี้เนี่ยมีความโดดเด่นยังไงนะครับสำหรับโปเกมอนแต่ละตัวก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Summon Global กันด้วยนะครับ
UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด level ไฟ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ในตัวของธาตุดินแล้วก็ธาตุหินนะครับผมในปัจจุบันนะฮะสำหรับตัวผมที่ผมเนี่ยได้เคยเล่นมาแล้วก็มันค่อนข้างเก่งมากเนาะก็จะมีโปเกมอนหลักๆเนี่ยทั้งหมด ห้า ตัวนี้ด้วยกันนะครับตัวไหนจะเป็นตัวคีย์หลักในทีมนี้กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูทีละตัวกันละกันนะครับตัวแรกเลยนะครับผมที่จะเป็น core หลักนะครับสำหรับทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวของ Shiny บังกีรัสก่อนนะครับเป็นตัวแรกนะฮะเจ้าตัวของ Shiny บังกีรัสตัวนี้เนี่ยทำไมถึงเป็น core หลักแล้วก็มีความสามารถที่ดีมากๆนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นได้ทั้งตัวแท้งแล้วก็เป็นได้ทั้งตัว damage มี skill ต้าน ซี ซี นะครับผมแล้วก็มีการเรียกกำแพงหินมารับ damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับเปิดโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นตัวธาตุดินแล้วก็ธาตุหิน ในตอนต้นเกมได้ดีมากนะครับยังมี passive พิเศษที่สร้างความเสียหายจากดินถล่มนะครับผมและยังมี buff ที่ช่วย boost ในเรื่องของการเพิ่ม defense ให้กับทีมดินและหินได้อีกด้วยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยที่สำคัญเลยจริงๆนะครับผมสำหรับตัวของ Shiny บังกิรัสที่เป็น core หลักของทีมนี้นั่นก็คือตัวของ Effect Sandstorm ที่เมื่อเราเนี่ยเลือกโปเกมอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นธาตุดินนะครับผมหรือว่าธาตุหินก็ได้นะครับลงในสนามอย่างน้อยเนี่ยทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับผมมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ทรายขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปลงสนามให้ดูละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์พายุทรายนะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับตัวของ Shiny บังกิรัสนะครับเมื่อเราเนี่ยจะมีธาตุดินแล้วก็ธาตุหินนะครับผมภายในทีมครบทั้งสามตัวนะครับสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวเราเอาลงมาให้ดูประมาณหนึ่งก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นตัวหลักนะครับผมที่ยังไงเนี่ยก็ควรจะมีติดเอาไว้นะครับผมสำหรับโปเกมอนตัวนี้เนาะคือขาดไม่ได้จริงๆนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะถัดมาตัวที่สองนะครับจะเป็นเจ้าตัวของคริสเตียนเมกากาช็อปนะครับผมหรือว่ากราเบียสนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มาเล่น combo คู่กันกับตัวของ Shiny บังกิรัสเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัว core หลักที่ boost กับทีมให้แบบว่าโหดขึ้นมากๆแถมเอาไว้เคาน์เตอร์ทีมพวกที่แบบว่าหายตัวด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกลูนาร่าเอยอ่ามิวออริจินเอยนะครับผมหรือว่าพวกกวางพวกอะไรพวกนี้ที่มันมีเอฟเฟกต์หายตัวได้นะครับผมก็สามารถโจมตีโดยที่ไม่สนการหายตัวสำหรับพวกโปเกมอนเหล่านั้นได้เนาะซึ่งมันจะช่วย boost ความสามารถนะครับผมของดินถล่มของตัวของบังกิรัสนะครับแล้วก็ช่วย boost damage นะครับผมจากตัวของ skill กระทืบเท้าของกาดอนซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะกล่าวเป็นตัวถัดไปละกันนะครับผมและตัวมันเองเนี่ยยังมีความสามารถนะครับผมที่จะเป็น passive นะครับผมสำหรับตัว Earthquake อีกด้วยนะครับทุกครั้งที่ใช้ ulti นะครับและยังมี buff อื่นๆเพิ่มเติมที่จะช่วย boost อัตราการหลบหลีกให้ตัวธาตุดินธาตุหินเพิ่มขึ้นนะครับผมเมื่ออยู่ในพายุทรายและยังมีความสามารถในการ boost ให้กับความสามารถต่างๆนะครับผมที่เพิ่มอัตรา critical ให้กับพวกธาตุดินธาตุหินแล้วก็ธาตุมังกรอีกด้วยนะครับผมตัวเดียวเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะ boost จบนะฮะแล้วก็เป็นตัว damage หลักของทีมอีกด้วยสำหรับโปเกมอนตัวนี้เนาะ ถัดมาตัวที่สามนะครับผมก็หลังจากที่พูดตัวของกราเบียสไปแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าตัวของ Primal Groudon นะฮะ Primal Groudon ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งถ้าหากว่าเล่นกับทีมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับเป็นตัวที่สามารถยืนแท้งรับ damage ได้นะครับแล้วก็มี passive ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากจาก skill Earthquake นะครับ skill Earthquake เนี่ยมันจะมีความสามารถที่เวลาที่เข้า turn ใหญ่นะครับผมหรือว่าทุกครั้งที่เขาใช้ Ultimate Skill เนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบหมู่นะครับผมให้กับโปเกมอนทุกตัวในสนามโปเกมอนทุกตัวเนี่ยจะติดสถานะตาบอดนะครับผมเผาไหม้นะครับผมให้กับโปเกมอนเหล่านั้นด้วยนะครับซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับและยังมีชีวิตสำรองนะครับผมเวลาที่เขาเนี่ยเลือดหมดหลอดมันจะมีเลือดหลอดพิเศษเพิ่มขึ้นมาจาก damage ที่เขาทำได้นะครับผมซึ่งยืนได้ค่อนข้างนานนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างถึกเป็นตัวหนึ่งที่เป็น tank damage นะครับผมให้กับทีมได้ค่อนข้างดีซึ่งมัน combo กับตัวของกราเบียสแล้วก็ตัวของบังกิรัสได้ดีมากๆเลยนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Mega Diancie นะครับก็เป็น เอส เอส อีกตัวหนึ่งในทีมเหมือนกันนะครับผมที่เป็นธาตุหินแล้วก็ Fairy ซึ่งเดนซี่เนี่ยหลักๆนะครับผมมันก็จะมีความสามารถในเรื่องของการ support สนับสนุนทีมนะครับผม heal ให้ทีมเปิดโล่ยังมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับผมจากการโจมตีนะครับจากตัวของ Rock Sword นะครับผมหรือว่าเวลาที่เขาเปิดโล่เนี่ยมันจะมีการสะท้อน damage สวนกลับนะครับผมหรือว่าเวลาที่โปเกมอนธาตุดินธาตุหินเนี่ยโจมตีไป ก็ยังมีเอฟเฟกต์พิเศษที่สร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับ ซี ซี อีกฝั่งได้นะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่มีทั้ง damage นะครับผมมีทั้งการ heal แล้วก็มี passive พิเศษที่ช่วยเสริมความเสียหายให้กับพวกธาตุดินธาตุหินเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมสำหรับตัวของตัวนี้เนาะต่อมานะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวของซีการ์ดนะครับซีการ์ดเนี่ยเดิมทีนะครับผมเป็นโปเกมอนที่ไม่ได้มีความโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะแต่หลักๆเนี่ยต้องบอกว่าซีการ์ดเนี่ยเป็นตัวโปเกมอนที่ถึกแบบถึกมากๆนะครับผมเพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยจะโดน damage นะครับผมไม่เกิน cap เลือดที่กำหนดนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะถึกนะครับมีทั้งความสามารถในเรื่องของการ boost damage ต่างๆให้กับพวกโปเกมอนธาตุดินธาตุมังกรนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะอีกด้วยซีการ์ดเนี่ยมันมีทั้งหมดสามร่างนะครับหากร่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยเลือดหมดนะครับผมเขายังมีการกลับไปที่ร่างตัวของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ร่าง สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับซึ่งถ้าพูดตามตรงก็คือมีสามร่างกันเลยทีเดียวถ้าหากว่าเราเนี่ยปิด damage ไม่จบนะครับผมเขายังสามารถกลับมาเป็นร่างใหญ่ได้อีกนะครับก็ถือว่าเวียนว่ายตายเกิดกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกว่าจะเอาตัวนี้ลงเนี่ยก็ค่อนข้างนานทีเดียวนะครับแถมยังมี debuff ต่างๆนะครับจาก Ultimate Skill ที่จะคอยลดค่าสถานะต่างๆให้กับตัวละครอีกฝั่งเนี่ยเล่นได้ยากอีกด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับทีมนี้มากนะครับผม ต่อมาเนี่ยพอเราเนี่ยรู้แล้วโปเกมอนทั้งห้าตัวนะครับผมเหมาะสำหรับธาตุดินธาตุหินตรงนี้เนี่ยเราจะมีสล็อตพิเศษนะครับผมที่เปิดฟรีเอาไว้สำหรับตรงนี้เนาะเพราะเนื่องจากว่านะครับผมถ้าพูดตามตรงธาตุดินธาตุหินเนี่ยถ้าหากว่าจะนับรวมพวกตัวละครที่ยังไม่มาหรือว่าผมยังไม่ลองเล่นอย่างเจ้าตัวของเมกาฮากาเนลนะครับผมของทาเคชิเนี่ยก็ยังบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้มันเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นพวกสายแท้งนะครับผมผมก็เลยยังไม่ได้หยิบมาพูดนะครับเพราะฉะนั้น free slot ตรงนี้ที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากทีมนี้มันมีความถึกค่อนข้างที่จะเยอะมากจากสามตัวหน้าแล้วก็มีตัว heal ที่ค่อนข้างดีแต่เรายังขาด damage อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าตัวของกาเบียสบังกิรัสหรือว่าตัวของกาดอนเนี่ยจะเป็น damage ได้แล้วนะครับแต่มันไม่ใช่ damage ที่แบบว่ายัดทีเดียวตายไปเลยนะครับมันจะเป็น damage ที่ค่อยๆตีไปแต่ว่ากาเบียสเนี่ยจะเป็น damage ที่ค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้แนะนำเพิ่มเติมนะครับผมโปเกมอนตัวไหนที่จะมาเล่นกับพวกนี้ได้บ้างก็จะมีตั้งแต่ตัวของแบ็คเคียวเลมนะครับผมตัวหนึ่งที่จะได้ผลความสามารถนะครับผมจากเจ้าตัวของซีการ์ดแล้วก็ความสามารถจากเจ้าตัวของกาเบียสเพิ่มเติมด้วยนะครับผมก็จะช่วยให้ทีมเนี่ยเล่นได้ดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ damage จ๋าๆนะครับผมอย่างเจ้าตัวของอ่าเมกาเลคอซ่าแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้ทำไว้เนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เป็นอีก choice หนึ่งที่เราสามารถมาเล่นได้ซึ่งมันก็ได้ผลจากกาเบียสแล้วก็ ตัวของซีการ์ดเหมือนกันนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ อ่ะอันนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นทีมนะครับผมที่เราเนี่ยจะมาแนะนำสำหรับทีมธาตุดินหินตรงนี้นะครับผมถ้าหากว่าใครเคยติดตามผมตั้งแต่ตัวของอ่าเกมก่อนหน้านี้ประมาณปีก่อนเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมใช้ทีมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เก่งมากๆนะครับสุดท้ายละนะครับผมโปเกมอนแต่ละตัวหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยซีการ์ดเนี่ยเปิดได้จาก Raid Draw นะครับผมคือมันมาค่อนข้างที่จะบ่อยนะใน Raid Draw ตรงนี้นะครับเดี๋ยววนมาเนี่ยมันก็มีมาให้เปิดหรือว่าถ้าใครขี้เกียจรอนะครับใน World Pack เนี่ยมันก็จะมีวนมาขายเหมือนกันนะครับผมบางครั้งก็มา ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับผมในส่วนของ World Pack ตรงนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับผมมาดูกันได้นะครับสำหรับตัวของซีการ์ดตัวแรกต่อมานะครับผมตัวที่สองนะครับกราดอนกับเทียนซี่นะครับต้องวิวัฒนาการจากตัวของระบบเมกาตอนเลเวลเจ็ดสิบเท่านั้นนะครับกราดอนจะใช้ชิปโปเกมอนเนี่ยแปดสิบอันนะครับหินเมกาหนึ่งร้อยก้อนชิปแดงสองร้อยนะครับแล้วก็ Emerald Star Stone ห้าสิบแล้วก็ต้องทำกราดอนถึงสิบสองดาวก่อนนะครับผมเทียนซี่ก็คล้ายๆกันครับก็เปลี่ยนแค่ตัวของสติกเกอร์นะครับผมเป็นแปดสิบอันนะครับผมก็สามารถทำตรงนี้ได้แล้วเนาะเป็นเดียซี่พื้นฐานนะครับผมสิบสองดาวนะครับในส่วนของโปเกมอนสองตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะเหลืออีกสองตัวนะครับก็จะเป็นตัวของบังกิรัสนะครับกับตัวของกาเบียสถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยกาเบียสรู้สึกว่าจะอยู่ใน pass นะครับผมของอีเวนต์รอบนี้เนาะที่เราเนี่ยเติมพาร์ทตรงนี้ สี่จุดเก้าเก้า นะครับแล้วก็เล่นมาถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะครับเก็บเหรียญทองตรงนี้ครบหนึ่งร้อยหกสิบอันนะครับมันมาแลกใน Exchange ตรงนี้ได้นะครับผมเป็นกล่องสีแดงเนาะก็จะมีตัวของกาเบียสเนี่ยให้เลือกอยู่นะครับนี่นะครับมีกาเบียสให้เลือกอยู่นะครับส่วนบังกีรัสเนี่ยในนี้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะอ่ะมีเหมือนกันนะครับผมถ้าหากว่าใครเติมนะครับแล้วก็ทำ pass ครบเนี่ยบังกีรัสแล้วก็กาเบียสเนี่ยก็จะมีมาให้เลือกตรงนี้นะครับส่วนตัวของกาเบียสเนี่ยจากจุดอื่นก็ยังไม่มีแล้วก็ยังไม่ได้เข้า Blitz War ด้วยนะครับผมส่วนตัวของบังกีรัสเนี่ยถ้าหากว่าใครไม่อยากรอนะครับผมหรือว่าเลือกได้ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยบังกีรัสเนี่ยมันก็จะมีวนมาขายนะครับผมในส่วนของแพ็คอ่า Time Limited Event เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เดี๋ยวขอเลื่อนไปดูก่อนมันจะมีแพ็คแถวๆนี้แหละนะครับผมมีมาขายอยู่บ้างเนาะในราคาประมาณ แปดจุดเก้าเก้า ละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าตัวของแพ็คเนี่ยมันเพิ่งจะหมดเวลาไปด้วยเหมือนกันนะครับผมถ้าหากว่าใครจะหามาเล่นก่อนหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องรอตัวของ Legendary Sale นะครับที่จะมีโปเกมอนตัวถัดไปเนี่ยเข้ามานะครับในสองตัวนี้เนาะก็สามารถเลือกได้ตรงนั้นแหละนะครับผมถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถหยิบทีมดินหินตรงนี้เนี่ยมาลองเล่นกันได้นะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Summon Global กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน